สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมารับชม การอบพลาสติก หรือว่าการทำลายพลาสติกให้ได้น้ำมัน เอาพลาสติกเข้าไปในถังอบ แล้วสุดท้ายมาจะออกมาเป็นน้ำมัน เพื่อที่จะใช้ในครัวเรือนเรา หรือว่าเพื่อที่จะไปลดต้นทุนในเรื่องของการเกษตรเนาะ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ หลักการทำงานคือเอาพลาสติกที่เราแยก ตัวนี้เป็นเชื้ออะไรเซลล์หรือว่าเชื้อมันชินเข้าไปเสร็จปุ๊บ เตาตัวนี้คือเตาที่ให้ความร้อนในการอบพลาสติกให้ละลายกลายเป็นไอ เสร็จแล้วไอของเขาก็จะวิ่งมาตามท่อนี้นะครับ ไอพลาสติกที่เราได้ หรือว่าเป็นไอน้ำมันก็จะวิ่งมาตามท่อนี้ จากไอร้อนๆมาผ่านน้ำคูลแลนต์ ภูมิสูงก็จะอุณหภูมิก็จะต่ำลง แล้วก็จะมาผ่านตามท่อนี้เข้ามาอีก ตัวนี้จะเป็นหอกลั่นนะครับ ข้างในก็จะมีตัวดักไอ ทำไงก็ได้ที่จะให้เขาดักไอน้ำมันให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้สูญเสีย อย่างสมมติว่าขยะเราเข้าไป ขยะพลาสติกเข้าไป 10 กิโล ทำยังไงให้ได้น้ำมันออกมา 10 ลิตร มันขึ้นอยู่กับหอกลั่นชุดนี้นะครับ ถ้าเราออกแบบดี การสูญเสียมันก็น้อยลง ตัวนี้จะเป็นตัวดักไอ แล้วก็เกิดการควบแน่น แล้วก็เกิดการหยดเป็นหยด หยดน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงข้างล่างนี้ แล้วก็มาผ่านอีกหออีกชุดหนึ่งนะครับ หอชุดนี้ก็จะมีตัวดักไอเหมือนกัน ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีวิธีการของเรา การออกแบบของเราทำยังไงเพื่อที่จะให้เขาดักไอได้มากที่สุด ปริมาณน้ำมันที่เราได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบข้างใน